เข้าฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็เป็นห่วงในกลุ่มเปราะบาง กลัวว่าจะเป็นโรคเรื้อรังค่ะ บ้านเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว เดือนนี้และเดือนหน้าปริมาณฝนจะตกต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน ประชาชนกลุ่มเปราะบางต้องระวังอันตรายจากสายฝนด้วยนะคะ โดยรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เปิดอบรมเชิงวิชาการ สร้างสุขภาพที่ดี โดยเริ่มจากคนและความรู้ เตือนให้ระวังสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ห่วงผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอาการกำเริบ เช่นความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง และอีกมากมาย เบื้องต้นผู้เชี่ยวชาญกว่า 300 คน เผยแนวทาง 3 อ ได้แก่อาหาร อารมณ์ และออกกำลังกาย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ห่างไกลโรคติดต่อไม่เรื้อรังอย่างยั่งยืนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ